ถ้าพูดถึงย่านอารีย์แน่นอนเราจะพูดถึงร้านอาหารสตรีทฟู้ดสถานที่ดื่มเที่ยว community mall การเดินทางมาอารีย์ก็สะดวก เพราะมี BTS ทำให้เข้ามาย่านนี้ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ และถ้าพูดถึงมุมคนทำงาน อารีย์ก็เป็นอีกย่านที่มีออฟฟิศจำนวนมาก วันนี้จะพามารู้จัก 33 Space ออฟฟิศให้เช่าที่มีไอเดียไม่เหมือนใคร จะแตกต่างจากที่อื่นยังไง ตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจเจค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพามาที่ 33 Space ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่อิดค่ะ
ค่ะอิดนะคะเดี๋ยวอิดจะพาไปเที่ยวย่านอารีกันไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้าง
ไปเลยค่ะ ไปเลยไหมคะ ไปเลย เอพี่อิดคะ หนูอยากรู้ว่าให้หนูเอาขวดน้ำมาทำไมคะ
อ๋อ อันนี้ความลับจ้ะ เอาไว้เดี๋ยวไว้บอกอีกทีนึงนะ แต่ว่าตอนนี้เราไปดู33 Space ก่อนดีกว่า
ไปเลยค่ะ ไปเลย จากที่เจเจสังเกตนะคะ 33 Space แต่ละออฟฟิศจะตกแต่งไม่เหมือนกันเลยค่ะ ดูเท่มากๆเลย 1 บริษัท 1 ดีไซน์
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ที่นี่ยังเปิดให้เข้ามาใช้พื้นที่ได้ 24 ชั่วโมงด้วย ที่นี่เป็นออฟฟิศที่ยืดหยุ่นให้อารมณ์เหมือนทำงานที่บ้าน
วิ รถนี้เหมือนหนูนั่งมาเมื่อเช้าป่ะ
เออใช่ มันคือรถอะไร
เออ นั่นน่ะสิมันคือรถอะไรต้องไปถามเจ้าของมา
ได้ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ะ
ได้เลยพี่ครับ
อยากรู้ว่าอันนี้คือรถอะไรอะคะ
อ๋ออันนี้คือเป็นบริการ Move Me ครับ ก็คือเป็นบริการตุ๊กๆไฟฟ้าเรียกผ่านแอปเนาะ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำก็คือเป็นระบบ การเดินทางที่เรียกว่า Micro Transit
ค่ะ
เสริมเข้ากับขนส่งมวลชน อย่างเช่น สมมุติลงจาก BTS อารีเนี่ยจะมา
ค่ะ
33 Space ยังไง ก็สามารถใช้บริการ Move Me เนี่ยเรียกรถเพื่อเดินทางมาที่นี่ได้นะครับ หรือจะกลับไป
อืม
BTS ก็ใช้บริการได้เหมือนกัน
มีความสะดวกมากขึ้นนะคะแล้วเริ่มมาทำโครงการนี้ได้ยังไงคะ
ครับ เริ่มมาประมาณ Move Me เนี่ยประมาณ 2 ปี แล้วก็คือจริงๆแล้วเริ่มต้นเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจาก
อ๋อ
NIA คือรถตุ๊กๆไฟฟ้าที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นการพัฒนาที่ได้เงินลงทุนมาจากทาง
ค่ะ
NIA แล้วก็คือมีการร่วมมือกับ
ค่ะ
หน่วยงานรัฐหลายๆหน่วยนะครับ
เหมือนเป็นนวัตกรรมเมืองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือตอนนั้นเนี่ยเราทำตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าเรา คิดว่าตัวตุ๊กๆเนี่ยมันก็มีความคล่องตัวเหมาะกับในเมือง
ค่ะ
และสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือออกแบบทางด้านข้างหลังใหม่ เพื่อทำให้มันขึ้นลงง่ายนั่งได้สบายนะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วนวัตกรรมเนี้ยค่ะมีส่วนช่วยในการเกี่ยวกับชุมชนหรือว่าในย่านนี้ยังไงคะ
ผมว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้คนเคลื่อนที่ในพื้นที่อารีได้สะดวกนะครับคือเป็นทางเลือกทางหนึ่งเป็น option หนึ่งที่เขาสามารถเลือกใช้ Muvmi ในการเดินทางได้หรือว่าตอนเที่ยงอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอพักเที่ยงก็ไปกินข้าวกับเพื่อนไปกันหลายๆคนก็เราก็เป็น
อ่าค่ะ
option ให้เป็นการเดินทางที่ประหยัดเพราะว่าเราใช้ระบบการแชร์นะครับก็คือมันจะมีระบบอัลกอริทึมที่จับคนที่เดินทางไปด้วยกันขึ้นคันเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราไม่ต้องเหมาตลอดก็คือเรามีเป็นราคาแชร์กับคนอื่นครับ
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วเห็นว่ามีแอปด้วยใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้วิธีการใช้แอปนี่ต้องใช้อะไรยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ คือแอปก็ของเราก็ใช้ง่ายๆครับคือเป็นโหลดแอป Muvmi ได้จากPlay Store นะครับ App Store แล้วก็คือเปิดขึ้นมาปุ๊บก็ใช้แค่เบอร์โทรศัพท์ในการลงทะเบียนแล้วก็สามารถเลือกจุดขึ้นจุดลงแล้วก็ใส่จำนวนคนกดเรียกแค่นี้ครับก็จะสามารถรถก็จะมารับบอกเวลารอนานเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ อืม
โอ้โหวันนี้ก็ได้ความรู้ได้รู้เรื่องอะไรกับ Muvmi เยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
มากๆเลย
ครับ
นะคะพี่มิก
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่อินคะอันนี้ร้านอะไรเหรอคะทำไมน่ารักจัง
อยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
ถ้าอยากรู้เข้าไปดูดีกว่า
ไปเลย หูกลิ่นหอมหอมมาจากไหนคะเนี่ย
มาจากนี้ละค่ะแถวนี้เลยพอดีที่นี่ของเราเป็นสตูดิโอที่ออกแบบเรื่องกลิ่น
อ๋อ ค่ะ
แล้วกลิ่นพวกนี้เราเอาไปทำอะไรได้บ้างอะคะ
ทำได้หลายอย่างมากถ้าง่ายๆเลยนะคะกลิ่นที่ส่วนใหญ่ที่เรารู้จักกันที่น้องก็รู้เนาะใส่ในพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะ
อ่
ค่ะอ๋อ
ใส่เป็นหัวน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของที่สตูดิโอเราเนี่ยเราทำในเรื่องของการออกแบบกลิ่นที่ทำในเรื่องงานศิลปะ
า อ
งานหลา
อืม
ืม
ยๆอย่างค่ะที่เป็นเรื่องกลิ่นไม่ใช่กลิ่นหอมอย่างเดียวเพราะว่าอย่างอันเนี้ยลองดูอันนี้เป็นกลิ่นเลือด
โอ้
นี่กลิ่นด้วย
ใช่มีกลิ่นเลือดหรือว่าอันเนี้ย
ไม่กลิ่น
เป็นกลิ่นแก๊ส หรือว่าคือเราจะใช้กลิ่นพวกนี้ค่ะในการแสดงงานศิลปะด้วย
อ๋อ
อ
อ๋
หรือในงานการ
ื
อ
ม
ทำงานนิทรรศการการเรียนรู้หลายๆอย่าง
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งอันนี้ยังไม่พอดีงานกำลังเสร็จออกมาจากเตาอบ
ค่ะ
<laughs> ใหม่ๆ
ให
<laughs>
เลย
ม่ๆเอี่ยมๆยังไม่
ใหม่
100% ค่ะแต่ว่านี่คือหนึ่งในงานที่เราใช้กลิ่นเพราะว่า
ๆค่ะ ค่ะ
เราจะใช้อันนี้เป็นชื่อว่านิทานลมหายใจ
อืม
อ๋อนี่ถ้า
ค่ะ
จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะไว้สอนน้องๆตาบอด
เราหมาย ค่ะ
ในโรงเรียนสอนคนตาบอดด้วยการที่สอนให้เขารู้จักใช้กลิ่นในการใช้ชีวิต
อ๋อ ค่ะ
ด้วยการสอนด้วยการเล่านิทานค่ะ
อืมเพราะกลิ่นก็สำคัญนะ
ใช่จะเป็นเรื่องของการเล่านิทานอาจจะที่อันเล่มแรกเนี่ยเราให้เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านเราจะมีทั้งหมด12เรื่อง
โอ้โหวันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ก้อยมากๆด้วย
ขอบคุณนะค
ยินดีมาก
นะคะ
ะ
ค่ะแล้ววันหลังมาเรียนกับพี่นะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เอาไว้ถ้าแบบว่าโควิดหมดแล้วแล้วก็อยากจะมาลองเข้าคอร์สดมกลิ่นบ้างค่ะ
ยินดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะอันนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ยอ้วย
โอ้ย
กำลัง set up จักรยานครับเพื่อจะส่งลูกค้าครับผม
อืม
อืมอันนี้เขาเรียกจักรยานอะไรนะคะ
จักรยาน city bike ครับ
แล้วอย่างนี้คือมันเป็นยังไงต้องขับขี่ที่ไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วแบรนด์โตเกียวไบค์เนี่ยจักรยานโตเกียวไบค์เนี่ยจักรยาน city bike จริงๆแล้วชื่อเขาตอบโจทย์แล้วครับก็คือจักรยานในเมืองนะครับให้
อืม
ค่ะ
ความคล่องแคล่วในเมืองไลฟ์สไตล์แบบสบายๆชิลๆปั่น
มาค่ะ
ออกกำลังกายปั่นใช้ชีวิตประจำวันในเมืองได้คล่องแคล่ว
อืม
ครับผม
อย่างในอารีเนี่ยค่ะมีคนปั่นเยอะมากไหมคะ
อารีคนปั่นจักรยานเยอะมากไหมจริงๆแล้วเรียกว่ามีครับแต่ประเด็นคือเขาก็จะปั่นแบบไม่ได้ปั่นแบบเชิงออกกำลังกายถ้าการปั่นเชิงออกกำลังกายคือลูกค้าพักอยู่แถวอารี
ค่ะ
แต่เขาก็จะปั่นโอเคไปปั่นสวน
อืม ที่อื่น
รถไฟ
อ๋
สวนรถไฟ
สวนรถไฟ
อ
อย่างงี้
จะปั่นแบบรอบอารีเบาๆอะไรเงี้ยออก
ค่ะ
ค่ะ
กำลังกายเบาๆใช่ครับ
สำหรับใครที่สนใจเที่ยวย่านอารีด้วยวิถี biker แบบ city bike ปั่นสนุก สะดวกสบาย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมือง มาที่โตเกียวไบค์กันได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น็อตนะคะที่
ขอบคุณครับ
มาแนะนำจักรยานแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องจักรยานต่างๆในร้านด้วย
ยินดีครับผมยินดีครับผม
ค่ะ พี่อิดคะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวตอนนี้เราเดินเที่ยวที่33 Space กันไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกที่หนึ่งชื่อว่า
ค่ะ
อารีราวไปดูกันเลยไหม
ไปเลยค่ะไปเลย
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะโครงการอารีอาราว
อารีอาราวก็ดีค่ะก็ได้รับ การต้อนรับจากคนในชุมชนดีค่ะก็มีคนสนใจแล้วก็เขาเอาขวดเอากระป๋องแล้วก็เอาหนังสือมาแลกกับเราค่ะ
อ๋อ
แล้วที่มาของอารียาลาวมันเป็นยังไงอะคะ
ที่มาจากว่า เราอยากจัดการเริ่มจากการอยากจัดการขยะในย่านนะคะแล้วก็อยากเชื่อมโยงชุมชนอะไรเงี้ยให้แข็งแรงเราเห็นว่าถ้าคือตอนนี้ในเมืองเหมือนมันต่างคนต่างอยู่อะเราก็คิดว่าจะทำยังไงให้คนในเมืองเนี่ย
อืม อืม
ร่วมมาออกเสียงเปลี่ยนแปลงที่ที่ตัวเองอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยชวนกับเพื่อนทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะกับแอปนี้ โอเคดี
แล้วก็ดีค่ะก็ใช้ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า feedback จากคนในย่านเนี่ยดี happy แล้วก็
ค่ะ
ที่ประทับใจเนี่ยคือมีคนที่ เป็น user อ่ะ
ค่ะ
กลายมาเป็นทีมงานไปแล้วอะไร
โอ
อ
เงี้ยก็มีด้วยคือเหื
้
ม
มือนว่าเขาเดินเข้ามาบอกว่าจะทำยังไงอยากให้อยู่ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพราะว่าจริงๆเราก็เปิดกว้าง
ยก็ ยังอยู่ด้วยได้อะค่ะ ค่ะ
ใครที่อยู่ในชุมชนแล้วมีความสามารถอะไรอ่ะอยากจะเข้ามาช่วยเหลืออะไรที่ทำให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รับหมด ค่ะ
พูดถึงการเก็บสะสมแต้มนี่คือมันคือ อารีคอยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันอันนี้มันใช้ยังไงอะคะมันเป็นยังไงเอ่ย
อารีคอยก็คือตอนนี้นะคะสิ่งที่สามารถเอาเปลี่ยนไปเป็นเหรียญได้เนี่ยมี3อย่างก็มีหนังสือขวดเพชรแล้วก็กระป๋องอลูมิเนียมได้เหรียญปุ๊บเนี่ยเอาเหรียญไปใช้ต่างที่ต่างๆในย่านได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบ มีที่จอดรถเอาไปแลกต้นไม้ฟรี
ค่ะ
อืม
upsize ของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแล้วแต่ให้ต้องเข้าไปดูในแอปอะค่ะว่าเรามีให้ใช้อะไรบ้าง
งั้นเดี๋ยวเปิดแอปกันเลยดีกว่า อิดมีแอปแล้วแล้วก็น้องเจเจมีพกขวดมาด้วย
ค่ะ
โอเค
ใช่เนี่ยค่ะ
วันนี้เอาขวดมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็เวลาเอาขวดมาค่ะ อยากจะรบกวนให้บิดมานิดนึงเพื่อที่เราจะได้ใส่จำนวนได้เยอะที่สุดเวลาขนส่งจะได้
อ๋อ
ประหยัดพื้นที่ในการขนส่งอะไรเงี้ยค่ะก็เปิดฝาแล้วก็บิดเลย
ค่ะ บิดเลยไหมคะ
จริงๆ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าสามารถแยกฝามาด้วยได้ก็ดีค่ะ ไม่ต้องเก็บกลับเข้าไป เพราะว่าตัวฝาเนี่ยเราก็สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้เหมือนกัน
โอเคค่ะ อ๋อ
ส่วนตัวขวดเพชรเนี่ยตอนนี้เราจะแยกไปเป็นทำ PPE ช่วยหมอค่ะ
อ๋อื
อ ม
ค่ะ
ดีมากค่ะ
ค่ะ
หนูพกมาประมาณ3ขวด
เราต้องทำยังไงบ้างนะคะ
โอเค
แล้วต้องทำไงต่อบ้างคะ
ได้ก็เราก็รับเลยค่ะ รับเสร็จแล้วเราก็จะมีการสแกนนะคะ
ได้
โอเค อันนี้ก็ยิงเนี้ยนะคะ โอเคค่ะแล้วก็กดโอเค
อ่า
ค่ะ
โอ
แล้วก็
้ได้แล้ว
อ๋อ
กดกลับสู่หน้าหลักเลย เท่านี้ก็จะมีเหรียญเพิ่มขึ้น แล้วก็
เพิ่ม
อ่า
สามารถกดหมุดเข้าไปดูได้ว่าใช้กับอะไรได้บ้างค่ะเนี่ยเราก็กดเข้าไปดูได้
อ๋อ อ๋อ
โอ
ว่าเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
้ไปที่ร้านต่างๆได้
ดีงามมากค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเหรียญที่แลกมาไปใช้ที่ไหนได้บ้างอะคะ
ก็มีหลายจุดนะคะ ก็มีใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีเดอะฮับสามารถจอดรถได้หรือว่าอย่างตรงโครงการซัมแวร์เนี่ยก็สามารถ upsize ของกินได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หรือไปแลกต้นไม้ก็ได้ที่ร้านชื่อละเลียดอะค่ะอยู่ซอยอารีสัมพันธ์ค่ะอ๋อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อไม่แลกต้นไม้
ใช่ใช่เป็นต้นไม้ประดับต้นไม้น่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเอาไปดับห้องประดับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปแลกที่ร้านละเลียดกันดีไหม
ใช่
ไปค่ะหนูอยากได้ต้นไม้
ค่ะ งั้นวันนี้ขอบคุณพี่อรุก่อนเลย
ได้
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณที่แวะ
นะค
ขอบคุณ
มานะคะขอบคุณมากเลย
ะขอบคุณค่ะ ได้ความรู้เรื่องของแอปเยอะมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ที่เราไปหาพี่อรุมาแล้วก็ได้รู้เนาะว่าเราสามารถเอาขวดพลาสติกมาแลกเป็นอารีคอยได้ด้วย
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะว่าอารีคอยนะคะจะแลกอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
The Yard Hostel Bangkok เป็นโฮสเทลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่ซ่อนตัวอยู่ในย่านอารี เป็นโอเอซิสเล็กๆสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนและหลีกหนีจากความวุ่นวายในกรุงเทพ The Yard ยังเป็น community ที่รวมคนทำธุรกิจหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจไว้ด้วยกันอีกด้วย
พี่คะที่ตรงนี้คืออะไรเหรอคะมันดูน่าสนใจมากเลยอะ
ที่เห็นมีถังเยอะแบบนี้นะคะ มันคือจุดที่เอาไว้ refill สิ่งของ พวก refill พวกยาสระผม refill ครีมอาบน้ำ
ค่ะ
refill ได้หลายอย่างมากเลยค่ะ
อืม
โดยที่เราสามารถเอาขวดเปล่าของเราอะมา refill พวก สิ่งที่พี่บอกไปเมื่อกี้ได้เลย ก็เขาจะแยกขายเป็น
อืม
ml เนาะ เราก็สามารถเอาขวดเปล่าขวดที่ไม่ใช้มาใช้ตรงนี้ได้
อืม
ก็จะเป็นการลดขยะพลาสติกได้ด้วย
อ๋อก็คือกดตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอาขวดมากด
อืม
แล้วก็แยกขายได้เลย
ดีจัง
ลองดมดูไหม
มีบอดี้โลชั่นด้วยไอ้ยร้าน Paper Butter เป็นร้านเบอร์เกอร์สบายๆ บรรยากาศเหมือนนั่งอยู่สวนหลังบ้านเลย เจเจรู้สึกว่าย่านอารีเป็นย่านที่ค่อนข้างมีสไตล์ของตัวเอง ดูชิลๆฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์ที่สำคัญคนในย่านอารีมีความอารีเหมือนชื่อย่านเลยค่ะ
ก็เห็นค่ะว่าการสร้างเครือข่ายการสร้างการรวมตัวกันเนี่ยเนาะก็ Impact กับพื้นที่ทำให้พื้นที่เนี้ยได้รับการพัฒนามากขึ้น ได้รับการพัฒนาในทั้งในด้านที่แบบว่าการร่วมมือร่วมแรงกันทำให้สร้างสิ่งใหม่ๆ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างเช่นตัวอารีราวที่เราเห็นนะคะเราก็จะได้เห็นว่าแบบว่าการเอาความอารีของคนอารีเนี่ยมารวมกันแล้วเนี่ยมันกลายเป็นพลังอะไรบางอย่างที่มันสามารถแบบสร้าง movement ให้กับสังคมถิ่นที่เขาอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อนาคตอยากเห็นภาพย่านอารีเป็นย่านที่ โอบอ้อมอารีสมชื่อค่ะ โดยที่เหมือนกับว่าอย่างวันนี้ที่เราไปเห็นเราอาจจะเห็นแค่ส่วนใหญ่เป็นนวัตกรรมมากกว่าเนาะเรายังไม่ได้เห็นตัวบุคคล ตัวคนที่เขาออกมาแบบทำกิจกรรมร่วมกัน อยากเห็นว่าตัวคนที่ออกมาทำกิจกรรมร่วมกันมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เห็นการเปลี่ยนแปลงเห็น movement ของคนในสังคมมากขึ้นค่ะ